สวัสดีทุกคนนะครับขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่โฟนตุง Channel นะครับไปดูเลยดีกว่านะครับ3ทีมที่โคตรน่าเชียร์ที่สุดประจำค่ำคืนวันนี้จะมีทีมไหนกันบ้างไปติดตามกันได้เลยครับ เอาละครับทีมแรกในวันนี้นะครับที่อยากจะให้เชียร์กันนะครับให้เลือกเชียร์ทีมชาติอิตาลีไปได้เลยครับวันนี้จะมีโปรแกรมบุกไปเยือนทางทีมชาติอังกฤษนะครับสำหรับอิตาลีครับผลงานในยูฟ่าเนชั่นลีก2เกมที่ผ่านมานี่ก็ถือว่าทำผลงานได้ดีเลยครับไม่แพ้กับใครนะครับแล้วก็เกมล่าสุดสามารถเปิดบ้านเอาชนะฮังการีไป2-1ครับเกมนี้นะครับตัวหลักๆที่จะลงเล่นนะครับก็จะใช้นักเตะอย่างทางมาเตโอโปลิตาโน่นะครับนักเตะอย่างพวกทางนิโคโลบาเรลล่านะครับซานโดโตนาลีและก็ดาวรุ่งอีกคนหนึ่งครับที่น่าสนใจครับนั่นก็คือทางเจนโคโมนะครับลาสปาดูรีนะครับดาวรุ่งวัย 22 ปีของทางซาสซูโอโลครับวันนี้ก็จะเป็นแกนหลักให้กับทางอิตาลีครับวันนี้นะครับบุกไปเยือนทีมชาติอังกฤษนะครับซึ่งถือว่าการเล่นในยูฟ่าเนชั่นลีกหนนี้ก็เสียรังวัดไปพอสมควรนะครับไม่ชนะใครมา 2 เกมติดต่อกันวันนี้นะครับตัวหลักๆที่จะลงเล่นก็จะมีทางพวกแฮร์รี่เคนนะครับนักเตะอย่างจารอดโบเว่นนะครับนักเตะอย่างพวกทางแจ็คกีลิชรวมไปถึงทางดีแคลนไรท์ก็จะเป็นแกนหลักในค่ำคืนวันนี้นะครับคู่นี้นะครับช่วงหลังอังกฤษนี่ก็ถือว่าฟอร์มไม่ดีนะครับส่วนอิตาลีก็เริ่มกลับมาผลงานดีอีกครั้งหนึ่งครับและก็สถิติ head to head ช่วงหลังที่เจอกันส่วนใหญ่ก็จะเป็นทางอิตาลีนะครับที่ทำได้ดีกว่าดังนั้นเกมนี้นะครับผมก็เชื่อว่าน่าจะเป็นอีกหนึ่งเกมที่มีโอกาสจบลงด้วยผลเสมอสูงนะครับดังนั้นเกมนี้นะครับเชียร์บอลรองอย่างอิตาลีไปดีกว่านะครับ เอาละครับทีมที่2ในค่ำคืนวันนี้นะครับที่อยากจะให้เชียร์กันครับให้เลือกเชียร์ทีมชาติเบลเยียมไปได้เลยนะครับวันนี้จะมีโปรแกรมนะครับบุกไปเยือนเวลส์นะครับสำหรับคู่นี้นะครับทีมอย่างเบลเยียมนะครับเกมล่าสุดนี้ทำผลงานได้อย่างร้อนแรงเลยครับพวกเขาก็ชนะทางโปแลนด์ไป6-1นะครับในค่ำคืนวันนี้นะครับก็จะส่งตัวผู้เล่นชุดสำรองลงเล่นครับไม่ว่าจะเป็นพวกทางเลนโดตอสซานะครับที่เกมที่แล้วก็ยิงด้วยครับรวมไปถึงนักเตะอย่างทอกองอาซานะครับดิสเมอร์เทนก็จะเป็น3ประสานในเกมรุกในค่ำคืนวันนี้ครับวันนี้จะบุกไปเยือนทีมชาติเวลส์นะครับซึ่งเวลเองก็ถือว่างานของพวกเขาได้สำเร็จไปแล้วนะครับหลังจากได้ไปเล่นในฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายนะครับในวันนี้นะครับเล่นในยูฟ่าเนชั่นลีกดูเหมือนว่าแรงจูงใจของพวกเขาก็ได้หมดลงไปแล้วด้วยนะครับดังนั้นเกมนี้ครับเลือกเชียร์ทางเบลเยียมไปดีกว่านะครับส่งตัวสำรองลงเล่นก็จริงนะครับแต่ตัวสำรองที่ส่งลงเล่นเป็นตัวคุณภาพทั้งนั้นและพวกเขาเองก็ต้องการโชว์ผลงานให้ดีนะครับเพื่อให้เข้าตาทางโรเบโตมาร์ติเนสในการลุ้นติดธงไปฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายครับดังนั้นคู่นี้ครับเลือกเชียร์ทางเบลเยียมไปดีกว่านะครับพวกเขามีแรงจูงใจที่มากกว่านะครับ ปิดท้ายในค่ำคืนวันนี้นะครับทีมที่อยากจะให้เชียร์กันครับให้เลือกเชียร์เนเธอร์แลนด์ไปได้เลยครับวันนี้จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนทีมอย่างโปแลนด์นะครับสำหรับเนเธอร์แลนด์ครับผลงานการเล่นช่วงหลังนี้แข็งแกร่งมากๆครับ11 เกมหลังสุดลงเล่นทุกรายการครับพวกเขาไม่แพ้กับใครชนะไป8เสมอ3นะครับที่สำคัญครับทีเด็ดหลักๆของพวกเขาเลยก็คือเกมในบ้านตัวเองนะครับพวกเขานะครับไม่แพ้ใครในบ้านตัวเองมาแล้วนะครับเกือบ2 ปีด้วยกันนะครับตัวหลักๆวันนี้ก็ลงเล่นกันได้ครบนะครับเมมฟิสเดอร์ปายซีเฟนเบิร์กไวนะครับเฟรงกี้เดยองเฟอร์กิลฟานไดนะครับยูเลียนทิมเบอร์สามารถลงเล่นกันได้ครบนะครับ สำหรับโปแลนด์นะครับเกมล่าสุดนี้ก็บุกไปแพ้ทางเบลเยียมมา1-6นะครับยังขาดความต่อเนื่องนะครับในเรื่องของฟอร์มการเล่นดังนั้นเกมนี้ครับเลือกซื้อความแน่นอนนะครับของฟอร์มการเล่นทีมอย่างเนเธอร์แลนด์ไปดีกว่านะครับช่วงหลังเป็นทีมที่แข็งแกร่งและก็แพ้ยากที่สำคัญเกมนี้ได้เล่นในบ้านตัวเองด้วยนะครับเกมนี้ฮอลแลนด์เชื่อว่าไม่น่าจะมีปัญหาพวกเขาน่าจะเอาชนะโปแลนด์ไปได้ไม่ยากครับเอาละครับ3ทีมที่อยากจะให้เชียร์กันในค่ำคืนวันนี้ครับก็มีอิตาลีเบลเยียมแล้วก็ปิดท้ายที่เนเธอร์แลนด์นะครับสำหรับใครที่กำลังชมคลิปนี้อยู่นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับโฟนตุง Channel ในทุกๆช่องทางด้วยครับวันนี้ผมโฟนตุงลาไปก่อนสวัสดีครับ